ยินดีต้อนรับสู่คลังรูปและข้อมูลของ สะสมของผมนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าย Storm Collectibles นะครับ ซึ่งค่ายนี้เนี่ยก็จะรวบรวมลิขสิทธิ์ของ เกมต่อสู้ Fighting นะครับทั้งหมด มาทำของสะสมออกมานะครับ ทีนี้เนี่ย ความสำคัญของคลิปนี้ก็คือ Darkseid นะครับ จากเกม DC Injustice Gods Among Us นะครับ Darkseid ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ไม่ได้ออกมา ค่อนข้างนานนะครับ หมายถึงตัว Darkseid นะไม่ใช่ตัวเกมนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ เรียงให้ดูนะว่าประวัติศาสตร์มันประมาณไหนนะครับ Darkseid ทั้งหมดนะครับ แต่อาจจะ คงไม่ได้หมดทั้งโลกนะ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ใน scope ประมาณ 20 ปีนะสัก 30 ปี พวกงานเคนเนอร์อะไรเงี้ยไม่มีนะตามไม่ได้รุ่นพ่อนะตอนนั้นยังเด็กอยู่เก็บไม่ทันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ย แกะเลยนะครับ ให้ดูรอบๆก่อน กล่องนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีของแถมค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหมือนเดิมสไตล์เนี่ยก็จะเห็นแถมหัวมาอย่างนี้ แถมมือแถมเท้า มีประวัติอยู่ตรงนี้นะแกะเลย อันนี้ผมกรีดไว้รอแล้วนะ ปึ๊บ แล้วก็ มันเหมือน อันนี้มันก็เป็นแถมกระดาษนะ แต่มันไม่ได้เป็นฉากนะ ถ้าเป็นพวก Street Fighter มันจะพับได้นะ ก็จะเป็น backdrop ได้ แต่เนี้ยมันก็กลายเป็นแค่กระดาษเฉยๆนะ ไม่รู้ไปทำอะไรได้บ้างนะ จากนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่างาน DC เนี่ย อะไรนะ ของ Injustice เนี่ยจะไม่แถมพวกฐานนะครับ พวกฐานแบบ action stand หรือพวกเกมต่อสู้ พวก Street Fighter แล้วมันไม่ได้แถมนะครับ ก็จะให้มาแต่ตัวนะ เปิดฝาดูดิ เปิดฝามาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีพลาสติกหุ้มให้กันรวมร่างอะไรเงี้ยนะ ที่เขาให้มาก็จะมีหัว 4 อันมือ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ แล้วก็ 7 8 ที่มีอยู่แล้ว ก็คือมีมือทั้งหมดเนี่ย 8 แบบครับ เดี๋ยวหยิบ figure มาเลยนะ ยืนได้ไหมเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะ เอาอะไรนะ เอาอะไรมันมาดูก่อนนะครับเป็นยังไงนะ มือทั้งหมดเนี่ยก็มีมืออะไรนะ มือแบ 1 อัน 2 อัน มือแบ 2 ข้างนะครับ เนี่ยมีมือแบ 2 ข้าง แล้วก็มีมือ ประกบนิ้วเนี่ย 2 ข้างนะ แล้วก็ มีอะไรอีก มือทำหน้าตะปบอีก 2 ข้าง หมดยังวะ แล้วก็มีมือกำ 2 ข้างนะ หมดแล้ว option มีอะไรบ้างนะ ก็มี ตานะ Omega Beam Effect นะครับมันติดยังไงไม่รู้อะ มันจะเป็นเส้นคล้ายๆสายฟ้านะครับ ยาวประมาณ 6 นิ้วได้ แต่มันจะปึ๊บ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 อย่างเงี้ยอยู่นะ ไม่รู้ตอนติดเนี่ย ตอนติดมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวค่อยติดให้ดูแล้วกันเนี่ย ไอ้ตรงต้นขั้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะค่อยติดให้ดู เดี๋ยวขอดูหัวก่อนนะครับเป็นไง แล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้คือตาไฟนะครับ จากหัวอันหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเอฟเฟกต์ทั้ง Omega Beam นะครับ แล้วก็ตาไฟเนี่ยจะเป็น clear นะครับ ก็คือใสๆ เอาไฟส่องได้นะ เดี๋ยวซูมดิ เนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นพลาสติก clear ก็คือไฟส่องเราจะเห็นทะลุทะลุได้นะครับ อันนี้คือ ตัวอย่างหัวแรกนะครับ เวลาดูก่อนนะ อ๋อ เวลาเราเอา Omega Beam มาติด เราจะติดที่หัวนี้นะ ก็คือดึงอันนี้ออก นะ ดึงเอฟเฟกต์ตาไฟเนี่ยออก แล้วก็เอาเอฟเฟกต์ Omega Beam เสียบเข้าไป ดูแป๊บหนึ่งว่าติดไงวะ ติดเข้าไปอย่างนี้ เห็นปะมันจะมีคล้ายๆรูปตัว L อยู่นะ ก็เป็นช่องเป็นล็อกให้เราเสียบเข้าไป นี้เสร็จแหละ เดี๋ยวซูมเอาไปจะได้เห็นว่าเป็นยังไง เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะวิ่งปิ้วปิ้วปิ้วอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจมันสลับได้เปล่าวะแต่คงเป็นอย่างเงี้ยมั้งนะ ก็คือมันก็เป็นแข็งๆนะเป็น clear แบบนี้นะ เผื่อจะเอาไปเล่นนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ต่อมามีอีก2หัว ก็เป็นหัวดาร์กไซด์ ยิงฟัน เดี๋ยวซูมอีกทีดิจะได้เห็นชัดๆ หัวดาร์กไซด์ยิงฟัน นะ ดวงตาเนี่ยจะเป็นสี metallic สะท้อนแสงนะทำได้ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเราดูรอบๆเนี่ย เราจะเห็นว่าการทำสีนะมัน ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะ ก็คือผมคิดว่าบางคนอาจจะเรียกมันว่าตำหนิก็ได้นะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ นะ จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะมีแบบทาๆเหมือนเป็นสีเหมือนเป็นเกราะอะไรนะ เป็นเงินเงินอะไรเงี้ย คือไอ้พวกเกราะเงี้ยมันก็จะมีสีเหมือนเป็นรอยถลอกอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ บางคนก็บอกว่าเป็นตำหนินะ แต่บางทีผมก็บอกว่าอย่างเงี้ยมันถึงจะสมจริงนะ ไม่ใช่ไปซื้อออกมาจาก ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มาใส่หมวกมันเลยคมนะ ไม่ใช่ไง มันเป็นหมวกเกราะมันก็ต้องประมาณนี้นะ จบไปหัวที่หนึ่งต่อไปอีกหัวหนึ่ง อันนี้เป็นหัวอ้าปากเหมือนกันนะครับ ก็คือดวงตาจะเป็นสี metallic นะครับ อ่ะดูการ paint นะครับ ดูการ paint ในปากนะ ตรงเนี้ยผมว่ามันส่วนตรงในปากผมว่าปกติมันก็ค่อนข้างจะ paint ยากนะ ก็มีโอกาสเลอะสูงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ดูคร่าวๆมันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครอาจจะเจอสีเลอะบ้างก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร เพราะตรงนี้ผมว่ามันทำสียากนะครับ จบนะ ก็คือมี3หัวแถมแล้วก็หัวปกติเป็นยังไง ยืดกล้องนิดนึงดิ หัวปกติเนี่ยเขาเรียกว่าหัวเก๊กทำหน้าบึ้งบึ้งนะแบบยิงๆแบบกูไม่ฟังมึงอะไรเงี้ยนะ โดยรวมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ การขยับหัวก็เนี้ย หมุนได้พยักหน้าได้นะ ดึงให้ดูนะ Storm เนี่ยก็เหมือนกับที่รีวิวไปทุกตัวนะครับ ก็คือมันจะเป็นโครงพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็จะมี จอย เหมือนกับเป็นแกนอ่ะเป็นแกนรูปตัวทีรูปตัวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะครอบด้วย soft เนี่ยหยุ่นๆเงี้ยแบบเป็นพวกชุดเกราะเงี้ยนะแบบนิ่มๆลงไปนะ แล้วก็ paint สีลงไป paint job ลงไป แล้วก็จะ ขยับได้เนี่ยมันจะพองๆเงี้ยมันจะทำให้ขยับได้มากกว่าปกตินะ ถ้าเป็นพวกเกราะอะไรเงี้ยมันจะ ถ้าเป็นค่ายอื่นที่มันเป็นพลาสติกแข็งมันจะติดไปหมดมันจะแข็งๆมันเลยขยับอะไรไม่ค่อยได้นะ อ่ะให้ดูเดี๋ยวดูเกราะดิเนี่ยเห็นปะ มันจะพองๆหยุ่นๆนะครับ เก็บลงไป คงไม่ต้องมานั่งดึงไหล่ให้ดูนะมั้งนะ การจัดท่าเป็นไง บิดหัวไหล่นะครับบิดหัวไหล่ ไบเซปหมุนศอกครึ่งหนึ่งนะข้อมือหมุน พับได้ไหม พับได้นะครับเพราะว่าตรงข้อมือเนี่ยเป็นบอลจอยแบบพับได้ครึ่งหนึ่ง นี้ หลุดซะแล้ว ใส่ไปก่อนนะยังไม่อยากเล่นโชว์ไอ้กำไลเนี่ยก็ถอดได้อย่างนี้ ใส่คืนไปก่อนจบนะ ยกแขนตรงๆได้ไหมก็ยกให้ดูอย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวจัดท่าจัดทางให้ดูว่ามันทำท่าอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คือชูแขนตรง กางแขนออกนะ เราก็ดูตรงนี้ไปด้วยว่ามันหันด้านไหนอยู่อะไรจะได้จัดท่ามันได้ถูกนะ ม้วนไปข้างหลัง นะ ม้วนไปข้างหลังงี้ พับศอก บิดไบเซป เนี่ยก็คือทำมือไขว้หลังได้อย่างนี้ เนี่ยกูเชิดเหลือเกินนะกูเชิดหญิงมากทำท่าอย่างนี้ จากนั้นก็ทำท่ากอดอกได้ไหม เดี๋ยวหมุนแขนมาให้ดูก่อน มันประมาณไหนวะ มันไม่สามารถจะเอามือมาเสียบที่ตรงข้อศอกได้มันจะได้แค่นี้นะมากกว่านี้เนี่ยไอ้ตรงเบ้าหัวไหล่มันจะเด้งหลุดนะซึ่งผมไม่อยากไปฝืนมากผมขี้เกียจใส่เข้าไปนะให้ดูเฉยๆ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้หลักๆก็ดูรายละเอียดของการทำเกาะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ อันนี้เกาะด้านหลัง ให้ดู paint job อีกนิดนึงนะ เนี่ยประมาณนี้เนี่ย paint job เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยซูมเอาอีกทีนี้ดูขานะขาก็เดี๋ยวเปิดดูไข่มันก่อนดิ อุ้ยดูอีกแล้ว ก็อย่างที่บอกมันเป็นแกนนะครับแล้วก็ที่เหลือมันก็จะเป็นโครงอย่างกกนเนี่ยก็จะเป็น soft นะเนี่ยขาก็เป็นท่อนเงี้ยนะครับ ดูเฉพาะขาก็แล้วกัน เข่าเนี่ยเป็น double joint งอได้ประมาณนี้นะครับข้อเท้าก็ มีจมูกเท้าได้เท่านี้ ข้อเท้าก็หน้าหลังหมุนหมุนได้ไหม ได้นิดหน่อยนะได้แค่นี้นะ จบนะ ใส่คืนก่อน เนี้ย ยกขาไปด้านหน้านะ ออกข้างนี่ออกข้าง อันนี้แหก แหกงี้ อันนี้มองไปข้างหลัง ยกไปข้างหลังได้งี้ เนี่ยหมดแล้วนะครับสำหรับ จุดขยับและการรีวิวคร่าวๆของ Darkseid Injustice Gods Among Us นะครับเดี๋ยวมาดูสเกลมันเป็นยังไงนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่า เหมาะสมนะครับที่จะซื้อมาสะสมนะเพราะในยุคนี้เนี่ย การจะไปตามล่าตัวเก่าๆเนี่ยมันค่อนข้างยากมากนะตอนนี้ที่มันมีขายคือDarkseid Mezco นะครับ Mezco ตัวเนี้ย ยังพอหาได้ตัวอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ง ค่อนข้างจะยากนะ ก็คือไปซื้อต่อจากคนที่เขาสะสมอย่างเดียวนะ ร้านค้าปลีกเนี่ยล่มสลายกันไปหมดแล้วเจ๊งหมดแล้วนะ <laughs> อ่ะมาดูสเกลกันนะครับเป็นยังไง Darkseid ตัวนี้เนี่ยสูง10 นิ้วได้นะประมาณ 9.8 9.7 9.8 ตีไป10 นิ้วก็ได้นะ ทีนี้เนี่ย เทียบกับลายอื่น เป็นยังไงเดี๋ยวผมไม่ชอบหน้านี้เลยแบบ ทำหน้าปวดอึเดี๋ยวผมชอบให้มันแบบมีหน้าอีเนอร์หน่อยอย่างนี้แล้วกัน เทียบกับลายอื่นเป็นไงนะ6 นิ้วก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือ Mattel 6 นิ้วนะ Mattel 6 นิ้ว แล้วก็อันนี้ Mattel นะครับ เป็น figure เหล็กนะครับ จาก Injustice ภาค 2 นะครับ ให้ดูสเกลไว้เผื่อว่าบางคนเนี่ย จะซื้อไปยืนด้วยกันนะครับเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าตัวของ Storm เนี่ยพวกฮีโร่ยังไม่ออกมันออกแต่วายร้ายนะครับซึ่งผมเห็นตัวโชว์แล้วนะว่าจะมี แบทแมนกับซูเปอร์แมนนั่นแหละเดี๋ยวจะออกนะแต่ว่า ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะทำสเกลเราออกมานะครับเพราะส่วนใหญ่ ค่ายของ Storm เนี่ยสเกลค่อนข้างจะมั่วนะครับคุณเห็นหน้ากล่องเขียนว่า1:12เนี่ย แต่ผมถามว่าทำไมมันก็น่าจะสูงสัก18 เซนใช่ไหมไอ้พวกมนุษย์อะไรเงี้ยแต่บางตัวเนี่ย สูงสัก8-9 นิ้วเลยผมก็งงๆผมว่าทำไมเขาบอกว่า ก็คนอะไรนะ ก็คนที่เขาอยากได้เจ้าของเขาบอกเขาแบบชอบสเกลใหญ่ๆเอ้าผมก็งงจะเขียน1:12ทำไมวะ อันนี้คือ Mattel นะให้ดูไปก่อนเผื่อใครจะซื้อไปคู่กันนะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยว Storm ออกพวกฮีโร่มันอาจจะสูงเกิน7 นิ้วมันจะดูน่าเกลียดหรือเปล่าเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้เนี่ยพวก6 นิ้วอันนี้ Mezco Toy นะ Mezco ให้ดูจะเห็นว่ามันสเกลพอๆกันนะก็คือประมาณ16 เซนนะ อันนี้ Mafex นะ Mafex พวกนี้พอละเก็บไป มาเฟก ก็จะอยู่ในระดับเอวอะตรงพุงดักไซด์นะครับ ยืนได้ป่าวะ ตัวมันเล็กๆเว้ย พิงนิดนึง ลงมาอีกนิดนึงจะเห็นว่าพวกนี้ก็จะพอๆกันประมาณ16เซนพวก6นิ้วเมกานะประมาณ 6.3 นิ้วนะครับก็คือ16เซน หมดแล้วนะพวก6นิ้วเก็บไปก่อน แล้วก็พวกตระกูล7นิ้วนะ7นิ้วก็อันนี้ DC Direct นะครับ ซึ่ง เคยเปลี่ยนเป็น DC Collectible อยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาเป็น DC Direct ใหม่ ปัจจุบันนี้มีปัญหานะพวก Warner Brothers เนี่ยเขาปรับแผนกของค่าย ของแผนกนี้ใหม่หมดเลยคนโดนปลดเพียบเลยนะจากข่าวนะอันนี้ผมไม่ได้รู้เรื่อง ภายในเขานะครับแต่อ่านจากข่าวเนี่ยคือ DC Collectible เนี่ยมีการปรับผังคนทำงานใหม่นะ lay off กันไปเยอะนะครับ ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะ อันนี้แมทเทลมวยปั้ม WWE 7 นิ้วนะเป็นอย่างนี้ อันนี้ อะไรนะ แม็กฟาเรน7 นิ้วนะครับทำได้ตัวค่อนข้างจะใหญ่นะมันมักจะประมาณ 7.2 นิ้วนะถ้าดูเดี๋ยวผมขยายออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะ ดาร์คไซด์เกะกะหลบไปก่อน มองไม่ถนัด พวกดาร์คไซด์เก็บไปก่อนเดี๋ยวโชว์ทีหลังว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเอาไว้โม้ทีหลังดูสเกลไปก่อน อันนี้คือแม็กฟาเรนนะจะเห็นว่าตัวสูงกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับ แล้วก็ เนก้า7 นิ้วนะบางตัวก็เตี้ยบางตัวก็สูงนะ พูดยากเหมือนกันนะเนกาคือจริงๆทุกค่ายนะครับ เวลาเขาปั้นออกมาเนี่ยมันอาจจะสเกลไม่ได้เป๊ะเหมือนเดิมทุกครั้งนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาเป็นเอาตายมันก็พูดยากนะ ส่วนอันนี้ Diamond Select Toy นะครับ Diamond Select Toy ก็เหมือนกันนะบางทีก็ทำตัวใหญ่บางทีก็ทำตัว สมดุลนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะประมาณ7นิ้วเป๊ะนะบวกไปอีกหน่อยนึงนะ เห็นปะว่าส่วนใหญ่เนี่ย แม็กฟาเรนกับ Diamond เนี่ยจะคล้ายๆกันคือประมาณ7นิ้ว บวกบวกคือประมาณ7ถึง 7.5 นะแล้วแต่ว่าเขาจะ ทำสเกลยังไงไม่รู้ลากในคอมยังไงบางตัวก็ดูใหญ่เหมือนกันส่วนไอ้พวกDC เนก้ามวยปั้มเนี่ยจะคล้ายๆกันก็ประมาณ ไม่เกิน7นิ้วนะมันจะไปชนประมาณแบบ 6.75 จนถึง7นิ้วนะก็จะเห็นตัวมันก็จะประมาณนี้จะดู เตี้ยกว่านิดนึงนะ จบแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาไล่ประวัติศาสตร์ ดาร์กไซด์ให้ดูนะประมาณ20ปีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้ว ตัวเนี้ยมันควรจะซื้อไหม <laughs> เอาละนะครับช่วงท้ายของคลิปนะครับก็คือผมไปจดโพยมาเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกบริษัทนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบที่ผมสนใจแล้วกัน อันแรกสุดนะอันนี้ Darkseid นะครับ DC Minimate นะครับ C3 Wave 1 ปี 2004 นะครับตัวแค่เนี้ยนะ จากนั้นก็Mattel นะครับ DCSH นะครับ ตรงนั้น นะ สองตัวนี้ นี่คือ DC Super Hero นะครับ DC SH นะครับไอ้ตรงสีแขนเนี่ยผมโมมานะเพราะผมว่าจะเก็บแค่ตัวเดียว จริงๆไม่น่าไปโมเลยนะ เสียประวัติศาสตร์หมดเลยนะDCSH นะครับ ปี 2006 นะ จากนั้นก็อะไรนะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง DC Direct อันนี้ ตัวนี้ปี 2006 เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย DC Superman Batman นะครับซีรีส์2นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาจากแอนิเมชัน Superman Batman Apokolips นะครับ ก็คือเป็นช่วงที่อะไรนะ เป็นซีรีส์ที่โชว์ Supergirl นะครับ แล้วก็ไปช่วย เธอมาจากดาว Apokolips นะแบทแมนกับซูเปอร์แมนก็ไปนะครับ แล้วตอนจบเนี่ย ดาร์กไซด์ก็มาบุกโลกนะ มาต่อยแก้แค้น ก็จะหน้าตาเป็นแบบเนี้ยต่อยซูเปอร์แมนที่สวนนะ เขาเรียกว่าสวนหรือฟาร์มฟาร์มนี่ จากนั้นก็ไอตัวนี้เลย คลาสสิกหน่อยนะครับ ปี 2008 นะครับ DC Direct นะครับ New God Series 1นะ ก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะ มันยืนไม่ค่อยได้นะ ไม่รู้ทำไมนะ ก็เลยต้องใช้ไอตัวค้ำนะครับ เพราะว่าไอตัวข้อเท้าอ่ะมันจะเอียงๆ ผมก็เลย ต้องเอาที่ค้ำมาใส่นะ ไม่งั้นมันจะยืนไม่ค่อยอยู่ แล้วก็ ถึงปีไหนแล้วเนี่ย ปี 2010 นะ นี่เลยปี 2010 DC Universe Classic นะครับ ตัวนี้เป็นบาร์ฟนะครับ wave ที่ 12 นะ ปี 2010 นะ ก็จะเริ่มเป็น Mattel อันนี้ค่าย Mattel นะ Mattel ก็ได้ลิขสิทธิ์มานะ แล้วก็ คือพวก Kenner พวก 30 ปีขึ้นไปไม่มีนะ ไอ้พวกนี้คือประมาณ 10 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ตาม list มาเช็คดูว่าเป็นยังไง อันนี้ก็ Mattel นะครับ เป็น ปี 2012 Darkseid New 52 นะครับ ตัวกระจิ๋วเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำท่าโผล่มาใน comic มันจะยื่นมือมาอย่างเงี้ยนะ แต่พอเป็น figure เนี่ย เอวแม่งคอดเฉยเลย ดูตลกมากเลยนะ ใครเก็บเนี่ยจะฮามาก เฮ้ยทำไมเอวมันคอดวะ ดูมัน หน้ามันก็ได้ ลายเสื้อก็ได้ คือยืน X ก็ได้ แต่พอยืนตรงๆ แล้วมันจะเห็นเอวคอดตลกเป็นบ้า จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวหาโพยแป๊บหนึ่งนะ ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ DC Collectible New 52 Darkseid นะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่คนละเรื่องกับ Mattel ดู Mattel ตัวแค่เนี้ยDC Collectible ตัวเบิ่มเทิมเลยนะ จากนั้นก็ ปี 2016 DC Icon อันนี้ไม่มีนะครับ ก็คือผมขายทิ้งไปนะครับ ผมไม่มีรูปให้ดูเลย ก็คือว่ามันเป็น Darkseid จาก Darkseid War นะก็จะตัว ผอมๆหน่อยนะครับ DC Icon เนี่ยก็เป็นพวกสเกล 6 นิ้วนะครับ ซึ่งมันจะขายเป็นแพ็คคู่กับเกล เกลคือ ลูกสาว Darkseid นะครับ ก็เขาจะขายแพ็คคู่กันนะ คือไอ้แพ็คนั้นนะผมยังไม่เคยได้เล่นเลยนะ มีคนซื้อไปหมดเลย ผมก็ดันเผลอตัวขายไปนะครับ แล้วก็หามาอีกไม่ได้หาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ จากนั้นเนี่ยก็เป็น Darkseid นะครับ กระจิ๋วหนึ่ง อันนี้ Funko ไวนิลนะครับ Funko เนี่ยก็จะมี Funko Pop ด้วยนะ แต่ผมหาไม่ได้มันก็ค่อนข้างจะ rare แล้วนะ ไอ้ Funko Pop Darkseid เนี่ยนะ มัน rare เลยหาไม่ได้ก็เลยเอาไวนิลมาให้ดูแทนนะ มันตามตอนนี้ก็คงจะไม่ไหวแล้วขี้เกียจตาม จากนั้นก็ปี 2019 นะไอ้นี่ปี 2018 นะ ปี 2019 เมสโก้ ตัวนี้ ไอ้นี่อะไรเนี่ย เมสโก้อันนี้เมสโก้ เมสโก้เนี่ย ตัวเนี้ยราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นตัวธรรมดาที่ราคาสูง ลูกตาเปิดไฟได้ เปิดให้ดู ลูกตาเปิดไฟได้อย่างนี้ แต่เสียดายเหมือนแบบในไทยไม่ค่อยนิยมราคาโคตรร่วงนะ ผมผลิตมาเยอะไปมั้ง งานก็ค่อนข้างจะพอใช้ได้นะครับ ชุดก็ค่อนข้างจะคลาสสิกนะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นชุดหนังนะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดตาได้ด้วยนะ มีตัวอะไรอีกนะ ปี 2019 อ๋อ นี่ อันนี้คือ Stage Dark Knight Metal Batman นะครับ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นDarkseid Baby ที่แบ็กแมนมันเอามานะ เอามาใช้งานอ่ะจำไม่ได้แล้ว ไปหาเนื้อเรื่องเองแล้วกัน จากนั้นตัวต่อไปก็อ่านโพยนิดนึงนะ Diamond Select Toy Minimate นะ อันนี้ปี 2019 นะมันเรียงๆกันมา ผมจำไม่ได้แล้วว่าเดือนไหนนะอันเนี้ยคือ Minimate นะครับ เป็นคล้ายๆ Minimate อะคล้ายๆ Minimate เนี่ย แต่ Minimate เนี่ยมัน ลิขสิทธิ์มันหมดหรือไงเนี่ยมันไม่ต่อนะ แล้วมันมาทำเป็น Minimate ก็คือเป็น 4 นิ้วอ่ะ แต่จะเป็นบล็อกสไตล์คล้ายๆเดิมอาจจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็จะทำจาก 2 นิ้วเป็น 4 นิ้วแล้วทำอะไรไม่ได้เลยตั้งโชว์อย่างเดียว เป็นคล้ายๆ Funko Pop อ่ะแต่ไอ้ป๊อปเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์แล้วไง ไอ้ทำท่าทางเงี้ย Diamond Select Toy มันก็เลยทำเป็นเหลี่ยมๆเหมือนเดิมก็มันก็เลยได้สไตล์เดิมมาในสเกล 4 นิ้วนะครับ จากนั้นก็เป็น Darkseid ปี 2019 นะ อันนี้เป็น DC Gallery นะครับ เป็น PVC ตั้งโชว์นะเขาเรียกว่า PVC Diorama 9 นิ้ว แต่ตัวมันอ่ะ ใหญ่กว่า 9 นิ้วอย่างแน่นอน ขอวัดนิดหนึ่งเหมือนลืมทำรีวิวเนี่ยตัวเนี้ย ลืมทำรีวิวว่ะ รวมฐานสูง 10.25 นิ้วนะ หัวเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนหัวให้ดู เนี่ยหัวมันจะเป็นบล็อก PVC อย่างเงี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนหัวได้ไปได้นี่ก็ได้ ชุดเนี่ยจะเป็นชุด Darkseid Classic ก็ว่าไอ้สลับตั้งโชว์นะ วางไว้ก่อน หมดแล้วมั้งเนี่ย อ่านโพยนิดนึงดิ เหลืออะไรอีก ปี 2020 เนี่ยก็จะมี ฮิยะทอยนะเป็น ทำเอา Injustice Gods Among Us เนี่ยมาทำ4นิ้วนะ ซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะ ตอนนี้เห็นอยู่ในเว็บจีนนะ ก็เลยไม่รู้ว่า ตกลงมันยังไงนะ แล้วก็มีปี 2020 ตัวนี้ นั่นเองนะ ที่เราเอามารีวิววันนี้นะครับ Storm Collectible นะครับ แล้วก็จะมี Spin Master ด้วย Darkseid ออกมาช่วงมกราเนี่ยแหละ4นิ้วเหมือนกันนะ แต่มันขายเด็กไง ผมเลยไม่ได้เก็บ น่าจะหาในห้างไทยได้ ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ Darkseid ทั้งหมดนะ ก็บางตัวก็ขาดไปไม่อย่ามาว่าผมนะ อันนี้ผมให้ดูเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะหา Darkseid เนี่ย หาตอนเนี้ยหาตัวไหนได้บ้าง ผมก็บอกเลยว่าถ้าหาตอนเนี้ย ก็จะเป็นเมสโคนะครับ ราคาน่าจะร่วงลงมาพอสมควรเฉพาะในไทยนะ แล้วก็ Storm Collectible เนี่ยเพิ่งมาใหม่นะ งานก็ค่อนข้างดีนะ ผมว่าสัดส่วนก็ใช้ได้ หน้าตาก็โอเคของแถมก็ใช้ได้ ตัวก็ เล่นได้ทั้ง 6 นิ้ว 7 นิ้วนะ แล้วก็วินิเมตเนี่ยผมยังมีอยู่ แต่ตัวอื่นเนี่ยมันหายากว่ามันหลายปีแล้วนะครับ เกิน 2 ปีเนี่ย ก็ให้ทำใจว่าอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วนะ ถ้าได้ก็ต้องไปซื้อต่อจากนักสะสม คนไทยไม่ก็ฝรั่งอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งบางคนก็บอกเฮ้ย รอแบบสิ้นปีรอให้แบบ คนขายชีวิตลำบากค่อยไปดักตบทรัพย์มาอะไรเงี้ย คือบางทีมันหมดไง คิดอย่างนี้มันก็อาจจะได้แต่เวลามันหมดมันก็ ไม่เหลือนะ ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่ คราวหน้าครับ สวัสดีครับ